ขอบคุณ เก่งมาก
แม่ชมโพสต์คลิปน้องเกล อายุน้อยร้อยอาชีพ พลังล้นน่ารักมาก เอ็นจอยกับการไปเที่ยวแบบสุดๆสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยา กับลูกๆ น้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกล ที่พากันไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะน้องเกลค่ะที่ดูจะสนุกไปกับทุกอย่างรอบตัว Enjoy Energy สุดๆ กับคลิปล่าสุดค่ะที่แม่ชมได้โพสต์ลงใน Instagram กับแคปชั่นว่าอายุน้อยร้อยอาชีพ เรียกได้ว่าน้องเกลเล่นกับทุกอย่างเป็นทุกอย่างแล้วไม่กลัวอะไรเลย พลังลูกสาวแม่ชมล้นสุดๆเลยละค่ะ น่ารักมากๆเรียกได้ว่าน่ารักอีกแล้วจ้าน้องเกล จากคอมเมนต์พี่ๆก็มีแต่คนรักน้องเกล เช่น ดูเพลินมากยิ้มตามทุกคลิปเลย บางคอมเมนต์บอกว่าลงคลิปบ่อยๆนะคะแม่ มีผลต่อการใช้ชีวิตพวกเรามาก บางคอมเมนต์บอกว่าเด็ก2ขวบแต่เก่งกล้าหาญ พูดจาฉะฉาน พูดประโยคยาวๆ เรียบเรียงได้เอง พูดชัดถ้อยชัดคำ ฟังเข้าใจ เป็นเด็กที่ไม่กลัวอะไรง่ายๆ หกล้มเจ็บแต่รู้จักอดกลั้น ครบเครื่องมากน้องเกล บางคนบอกว่าเกลมาแล้ว นั่งประจำที่ดูคลิปร้อยรอบ บางคอมเมนต์บอกว่ากลัวอะไรบ้างน้อง บางคนบอกว่าขอเป็น Walk Week เลยได้ไหมคะแม่ บางคนบอกว่าชอบจังเลยครอบครัวตัวอย่างค่ะ ทำกิจกรรมเพื่อสร้างความทรงจำ น่ารักทุกอาชีพเลยค่ะเกล บางคนบอกว่าธรรมชาติมากๆ เห็นแล้วมีความสุขจัง บางคนบอกว่าอากาศร้อนๆ เห็นคลิปพี่สายพี่พาน้องเกลและชื่นใจ ลงบ่อยๆนะคะแม่ บางคอมเมนต์บอกว่า2ขวบแน่นะน้องเกล เก่งฉลาดมาก ดูวนไป10รอบ และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณ เก่งมาก เอาอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
อันนี้ขอเห็นหน่อยดิ เนี่ย โอ้อยู่กับสิงโตด้วย <laughs> นี่มันตัวอะไรยุ